ผู้นำผู้สาวบ้านว่างจานว่าขอขุนสร้างขุนแผนบ่ได้ฟังโดนโดนบ่นะ ขาอีวันทองไงในอีวันทองน่ะมันหญิงสองใจ หญิงหลายหลัก มือนี้มันมาแอบคบสู้สู้ไส้กับเท้าขุนแผนขุนสร้างเสียสม เห็นกับหูกับตา ผัวไปรบทัพจับศึกอยู่เมืองเสี่ยงทองเป็นเวลา3 เดือนอีวันทองอยู่ข้องทางบ้านมันมาแอบคบสู้สู้ไส้อยู่กินฉันผัวเมียภรรยากันกับเท้าขุนสร้าง ขุนสร้างมันมาตัวมาตุ่มมาขุนแผนตายแล้วในสนามรบเอาเงินมาสู้ขออีวันทองเป็นเงิน15 สังเฮี้ยนหออีก9 ห้องอ้อยลอยไปน้ำเขาไทยบ้านไทยเมียงก็เจ้าซาเบิดบ้านเบิดเมียงว่าอีวันทองนี่มันหีเขี้ยวพะนะ หัวดวงขุนแผนเกิดมาในแดนสุพรรณเมืองใหญ่ บิดาชื่อว่าขุนไกรสิ้นชีพตายไปเพราะโดนอาญากรฝูงควายป่าโอละว่าแต่กระจาย พลีชีพถวายอยู่ในกลางดง โอ้แม่ทอง ประสีโศกเศร้าโศกีสามีไกลห่างมนมองไม่เห็นทางผลกรรมเคยสร้างแต่ปางใดโท ดวงอะไร พ่อพายเพิ่งได้7 ปี แสนห่างลานี้ ไม่มีวันมา จำต้องจากสุพรรณไปอยู่เมืองการบ้านเข้าชนไก่ ทรัพย์สินถูกยึดเอาไปต้องหลบหนีไปถึงการบุรีผลกรรม เคยมีดวงไม่ดีต้องจากสุพรรณ แสนห่างถิ่นฐานถิ่นฐานสุพรรณบุรีเอาลุยไปเลยชัดชาชา เอานำเข้าไปเสนาหน่อย เสนาหน่อยก็หำหมอยได้พอ กับพอพี่บ้าผ้าลูกหำหมอย เอาเริ่มเมมาฟังความเด้อละแม่นให้แก้วเป็นจังไรในเราเป็นผู้ลีไปหนา นั่นเราตายเกิดมาเด้อแม่นละอยู่ไรอยู่ได้เจริญใน4 ปีห้องตาสีเด้อแม่นพาไปบวชเป็นอาเนนแก้วที่บัดพัดแผ่วพัดแผ่วมีใจฝากไปสมพานวัดดื้อสมใจแล้วว่าบุญบอกให้เรียนได้สู้แน่ประจบหันเลยไปวัดป่าเรไรหลวงพ่อมีสหายหัดซื้อว่าขุนไก่ท่านความสำคัญเด้อของเน้นแก้วมีดีหลายอย่างนอกจากเทศเด้อแม่นต่างๆมาสิมันแม่กะฟังเลื่อนเหมือนหู เอาเริ่มเมเขานั่นเด้อลาบาเรนเจ้าสุประเทศมวนเสียงใสจนนางพิมพ์ที่ละไลยืนสบายย่อนอมก็ส่องมองสิ่งซ่อมมองสิ่งกระบังจริงบางหวมหวมนั่นนานั่นเร็วเป็นไปเจ้าสุบกูเจ้าไรนี้สาเหตุหลักเด้อละแม่นรอบลีรอบลีบาราเพศสีขาเขาไปหาเด้อละแม่นนางพิมพ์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 ห่วมกันไหลข้างให้ความบาเดอแม่นกันใบกันใบบังใจเป็นคู่พระกูไหลเหลวไพ่เกี่ยวจังลามุงมาดมาคำทุ่งน้องแหน่มุงมาดมาประคำทุ่งน้องแหน่ถึงวังแค่เด้อละแม่นหัวดอนหัวดอนกับกะละวันเบาล้อประคงคนแต่บ่เคยเป็นเสียวพอเท่านั่นนานั่นนานั่นนาเท่านั่นได้มานั่นเด้อนั่นเด้อเท่าเดิมเมลาบาลออยู่ยังอยู่วังแล้วมาให้สวนจบทุกสั้นคุ้มทับจับโจรจบทุกสะบคุ้มทับจับโจรถึงลองหุ่นเด้อแม่นหายโตหายโตเสกบังยังรังถึงหุ่นขาเด้อแม่นหลุดโสมหลุดโซกุนแก่หลุดร้อนสาดอกก่อนเด้อแม่นถอดดิมถอดดิมพระทองบ่อทองเสกนั่นนานั่นเร็วเฮาพวกลูกน้องผีบ้าผีหงหงกับพันเด้อแม่นซาติ ซาตีมากไม่ลายด้านเลวนั่นนะไปยังล่ายังทานยังถ้าไปสมพันศึกออกบอกเดิมแม่ละมาในโลกนี้โลกนี้บ่มีแล้วผู้คือคิดเห็นคำเด้อละแม่นตอนตื้อตอนแต่ไปเคยหวมเคียงหมอนได้ไปนอนเด้อละแม่นนำนางนำนางนำนางน้ำนั่งจูบส้มดมนินแล้วเคยไปเล่นสายท้องเมซื้อ ไทยบ้านไทยเมียงก็เจ้าซาเบิดบ้านเบิดเมียงว่าอีวันทองมันมาหากินเหล้าเมายาสีพวกคนตายเบิดบ้านเบิดเมียง ผู้ผัวไปลบทับจับศึกเหตุเพื่อบ้านเพื่อเมืองนี่เมียเจ้าของนี่มันจะมาเหตุขายหน้าขายตาผัวครับ มันแมนคือความเพิ่นเบาอีหลีว่าคอยสิขึ้นไปขาของอีวันทองนี่เป็นศพแรก ขาข้อ มันสามารถพยองคที่อีวันทอง เอาเริ่มเมตัดสินใจเด้อแม่นเดินคือประท่าที่ลิวลีลิวลีลิวลีจอละดีเด้อแม่นปังเป่าปังเป่าไปละบอนไฟพูนลัดลวงผลลัดลวงผลลัดลัดลวงผลคำเก็บว่าดงเนื้อฝูงโมเสือเด้อแม่นสัตว์สิงสัตว์สิงตื่นตุนโยนตินเป็นเดิมแม่ละมานั่นลำนั่นละประสันเดียนเที่ยวทองพันเสียงท้องเด้อแม่นยกให้ยกให้ไพ่เกวรับเอารับพระราชชักองค์การแล้วจังลาเด้อละแม่นพอเท่าพ่อเท่ากะละเต้าเมืองกรุงต้นเอาฝูงเด้อแม่นไพศาลไพศาลไพพ้นถึงมามานั่นเด้อทบายจอมเจ้าจอมเจ้าบังคมกลมกาบทุนนั่นนานั่นเลวนั่นนาอันเลวไอ้สับถูกคอยเห็นหูสุปการเมเอ้ยเมส่งเรียนหยดเด้อส่งเรียนขันเรียกซื้อคุณแผนรักษาแดนเด้อแม่นเมืองการเมืองการลำเล่เมืองไตคุณแผนแต่กะบ้าเมียกับตาวที่สำเภาเด้อแม่นลองนำลองนำไปบันดังมาหยุดพักยังบ้านท่าสีประจันเห็นนางพิมพ์ที่ละไลหวนให้หนไห้ทึมเหลียใจดื้อบักคุณสบเอานางเป็นครู นั่งเศร้ามีแห้งสะกอนนั่งสนมเสนามาทั้งหลาย สาวแม่ห้างแกเดี๋ยวพี่แผนสิจัดให้อยู่บัดนั้น สวยขยี้ใจก็สิจัดให้เด้อ แต่ว่าตอนนี้นั่งสะกอน นั่งสนมเสนามาทั้งหลายนั่งสะกอนนั่งสะกอนนั่งสนมหีสม
โอ้ยนางสนมเสียสม
นั่งสนมเสียสม สนมท่านนี้บ่นั่งเลยบัดนี้ไหม ยืนเฝ้า หมอลำปฏิเจียเงียเป็ดหน่อยเอาเสนาท่านนี้กับบ่นั่งคือกัน แต่ว่าเท่าขุนสร้างนี่ก็มาเขียดมาขมเทศนี่ มันแมนคือข่วมเขาเอาเขาวายหลีตัวเนี่ย มายืนเฝ้าเก่าเฝ้ากันเฝ้าเศร้าเฝ้าแรง บ่หนีจากกันเลยไปนี่ไหมขุนสร้างมานี้ พี่ไอ้ โอ้เนาะ เด็กมาแล้วเสยเลย เสยป่านแมว ยังไปเอามันได้ มานี่มานี่ไอ้ทิศ แล้วสิย่างไปใส่เห็ดแสงแสะแสงแสะไปนั่น มันก็เป็นตาหักเป็นตาสั่งอยู่แล้วพ่อกันอยู่นาหัน กันแม่นไปพ่อกันอยู่กลางโคกกลางป้าเนี่ยกวยแลนบ่คิดชีวิตกันแล้วกันละ ยังไปเอามันใด บักตายเวน หัวลาน นิ่ง บ่เก่งกูบักขุนแผนฟ้าสถานคนเคยลานผู้ก่อนมัน อีวันทอง หรือนางคำนางแอนผัวไปเพียง3 เดือนคิดอยากลำของเหี่ยว มึงอยู่นั่นละบักช่าง ยางเขามาอีกพ่อ3 ก้าวดิค่อยขาดคอหรอก
จะไปให้ผัวข่อยคักหลาย
โอ้ของใหญ่
เดี๋ยวเอา อันในเรื่องนี้มันข่อยมีสู่วันเถาะ
โอ้ยจนภาษีจบเลี้ยงพอแห้งแล้ว ทำกินทำพ้นเลยเจ้าเป็นอีวันทอง ยืนแซงแสะอยู่นี่ผัวเจ้าเนี่ยเท่าขุนสร้างเนี่ย เรามาตั๋วมาต้มไทยบ้านไทยเมี่ยงว่าข่อยตายแล้วในสนามรบเอาเงินมาสู้ขอเจ้า15 สังเฮี้ยนหออีก9 ห้องพุ่นน่ะตึกมันถล่มมันน่ะกับของเล่าน่ะนะ <laughs> แล้วกัน
เศร้าเว้าเนี่ยเศร้า
มุดออกมาแต่ในหมองออกลอกอยู่นี่ โอ้ยเนาะไปเข้าห้องน้ำบ่ล้างมือที่บุ
มันบ่มีห้องน้ำ
จะไปสีกปลาแดกบ่ล้างมือที่ใหญ่
กินอันนั่นละ พี่แผน คันสิให้คอยมีสู่มีหยังคอยนอกอกนอกใจเจ้าก็หาผู้เป็นตาอยากจะกินก็นี่แน่ เจ้าบ่เห็นติฝรั่งนางเธอเลยอยู่น่ะ เอาผู้จังสันแน่พ่อ
บอ ผู้จังสี่ละ จังบ่มีผู้มักน้ำเฮา ราชรถมาเกยเลยนะไปน้ำผัวเธอสวรรค์ทอง คิดอยากลำของใหญ่ อีวันทองสองใจตายสะเถาะมือนี่อย่าเอาไว้อังแผ่นดิน ป้าที่โท หัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสิดับศูนย์สั่งอมูลมันดาแลนถวายให้สายสู่ได้กันยักเทียแล้ว ได้กันพ่อสามเทียไหม ฮะ สามเทีย นาอสูใจยิ่งยิ่งไหลใจไรคุณค่า กูหูเข้าตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา ว่าเมียหลักเล่นสวยขุนสร้างขึ้นขี่โคมแม่นบ่เล่าทอง เล่าทองเด่นนางเฮ็ดซ้ำงำอยู่ <laughs> เล่าทอง เล่าทองของใหญ่ อีแม่ข่อย
เล่าท่องเดี๋ยวนี้เมื่อยแล้ว เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นแล้วกับพี่แผน พี่แผน เอาสิซะ
เอาจังไดว่ามา
เปลี่ยนผู้ใหม่ซะก่อน
เอาผู้นี้ล่ะมันเข้ากับสังขารเจ้าเลยวัดทอง
เห็นว่ากระไรจะว่าสังขารหลายถอ
เรามาแสดงซอยเฮ้ามันบุญหัวพ่อแห้งเราตัวเดียวเนี่ย เอาพี่อ้ายออกไป20 บาท เท่านั้นก็มาจะเฝ้าเอา <laughs> นมเอ๋ยนม กูเคยคำกูเคยเล่น บักตาย เวน มาคัน เนียง <laughs> โอ้ยบาดแลนมาคือเพียงกองไกวแต่เนาะ โอ้ โอ้ยมาคัน เนียง ได้เศร้าหนึ่งเรียนเขาล้านข้าไว้หลด
ว่าเป็นผีกองกอยอ่ะ เอานั่นก็เอิ้นว่าผีบังบด
ได้พ่อกักพ่อนอเศร้าหนึ่ง <laughs> อันบอนโนนกุกเหียงยาเฟียสวดจุ่มกลุ่มห้อยมันงมจนมุนมีตายสะทอมือนี้ ตายสะทอมือนี้ยิ่งสัวคันแล้วซ้ำ งามแต่ต้นโตมันส่วนใจคันไว้ปีนหนักแผ่นดิน คันเอาไว้ สมควรตายแล้วแนว แน่ จะสมาบายขี้โพกทักหลายมันหนักกระเดียม บายมองไหม
ฟังก่อนพี่แผนเนี่ยสะใจให้ใจขึ้นปะนันทอใจดีๆสักก่อนสอบถามสักก่อนถามข่อยสักก่อนว่าข่อยเป็นหรือข่อยบ่เป็น เจ้าก็ไปหาเสียผู้เสียคนผู้ใดมาซอยอย่างเจ้าก็สิไปเสียเบิดจังไหนพี่แผน
ซอจะไหนแม่แดงแม่วันนะแม่ แม่ล่าตีแม่แดงมันก็เจ้าซาเบิดบ้านเบิดเมียง ไทยบ้านหินแห่ซาเบิดบ้านเบิดซาฮอดบ้านวังจานฮอดบ้านวังหว่า สิบ่อยคอยเสียพี่เสียน้องคอยจังได ซาเบิดบ้านเบิดเมียงว่าเจ้าหีเขี้ยวนี่แม่ นั่นไม่แล้วบ่เอาดอกไอ้ที่เงินทอนเอาไว้ซะ
ว่าต้องมาทอนมาเทินดอกเก็บไว้หันหาเงินน่ะ กำให้มันเนี่ยกำเงินน่ะเลี้ยงเขาล้านค่าไว้เถอะดอก พี่แผน บัดได้แท้ขอว่าเป็นบ้านอื่นเว้า บ้านหินแห่เป็นผู้เว้า โอ้ยขอสิบอกเจ้าเลย เจ้าบ่ต้องเสียเป็นเด็ดขาด ถ้าบ้านหินแห่เว้าพื้นคนดีคือสิตาย โดยเฉพาะคุ้มวัด บ่เฮ็ดหยังตื่นเช้าขึ้นมาเว้าพื้นตะคน เดี๋ยวนี้คือกันกำลังซ่อมคนอยู่
บอข่อยเสียพี่เสียน้องข่อยเจ้าไปวิวกับผัวเธอสะวันทอง มายืนเฝ้ากันครับพอนี้ข่อยบ่เสียเจ้า ข่อยเสียพี่เสียน้องข่อย ตายซะถอมื้อนี้ยิ่งสัวคันแล้วซ้ำงามแต่ต้นโตมันส่วนใจคันไว้ปีนหนักแผ่นดิน คันเอาไว้ สมควรตายแล้วแน่วแน่ ตายซะอีกกะลีบ้านกะลีเมือง วันทอง โอ้ยก็จะสมากอดขอคักหลายมันเหนียวไหมฮะ มันห่อนมันเอาเจ้าก็จะสมาแต่คักหลายมาดิ โอ้ยแม่นางผู้หิวโหย
เอา
ทั้งสี่แหละกันว่าผ้าเข้าบ้านซะแล้ว
เจ้าเบิ้งนี่นั่น คอยบอกแล้วตัวว่าบ่ให้กินของคนแปลกหน้า เขายังมาให้กินก็กินไว้เถอะดอกนะก็ได้
ใส่กว่าค่อยหมา
โอ้ยอย่าไปญาติแล้วเด้อ พี่แผน เอาตกมาปีนี้คือกอดบ่หุ่มล่ะพี่แผน
ออกไกลๆว่าแต่ <laughs> อย่าเอาหีมาตูไข่ วันทอง ออกหนีหน่อย
หนีบ่ได้สุดที่รัก
อีวันทอง
เดี๋ยวนี้น้องหักพี่แห้ง พี่แผน
พ้นอ่ะ
จงไว้คอยกินน้ำไม่เด้อนะ
ใหญ่ฮอตดอกอยู่พุ่นอ่ะไป เธอนี่มันหญิงสองใจ เธอนี่มันหญิงหลายหลัก อีผักบ่จักล่าง อีข้างบ่สม่ำเสมออีโควิด อีฝีดาดลิงเธอเนี่ยมันอีโมลาอีกากี อีหีน้อยตายสะบัดทอง
กินนี่กูดมจนคุ้นเคยแล้วล่ะพะนะ ไม่ต้องไปสนใจที่กินไปกินไปใส่กอกนะ ป้าดเป็นดาบนี่อย่างมาหะหายหักขาดแท่งกับแท่งโพดแท่งโพ หะหีกูจวดจวดอยู่
กูไปหอดบ้านแม่ขั้นสิกับนอเตา โคง ขั้นสิกับนอเตาโคงเอาดาบมาฟันทิมไปรับรางวัลซะก่อน เป็นสีหิม แจกผู้บ่าวหมวกขาวนั่นหนึ่งหิม แจกพี่ผู้ใหญ่บ้านผู้ละหิมผู้ละหิมเด้อ นอโอ้ยนอนอ อีวันทอง อีของน้อย อีของน้อย